เอ๋นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย คุณคือผู้เล่นเลืองศักดิ์ คุณทำการโกงเกมออนไลน์พิศวง เพราะงั้นคุณถึงถูกลงโทษ เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันยังไม่ได้โกงอะไรเลย เอ๋ อะไรล่ะเนี่ย นี่เราอยู่ที่ไหนกัน โอ้เลืองศักดิ์ฉันอยู่ตรงนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจิระเมธฉันเองก็ไม่รู้ ไอ้หน้ากากมันบอกว่าฉันโกงเกม นี่ก็ยังงงอยู่เลย แล้วเสื้อผ้าของพวกเราทำไมเหมือนเหมือนกันหมด
พวกนายอยู่นี่เอง
ไวโอเลต นี่ พวกเราตายแล้วหรือเปล่า ทำไมเราอยู่ที่นี่
ฉันเองก็ไม่รู้ แต่นี่ไม่ใช่การตายในเกม
สวัสดีครับทุกท่าน พวกคุณคือพวกที่พยายามจะโกงเกมออนไลน์พิศวง พวกคุณจึงถูกลงโทษ เดี๋ยว ยังไงเนี่ย โกงอะไร ฉันเล่นปกติเลย ใช่ ฉันอาจจะขายของโกงราคาก็จริง แต่ว่าฉันไม่ได้โกงนะ ทุกท่านครับ ก่อนหน้านี้ในอีเวนต์ทำลายเมือง มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งในนี้ สามารถจัดการปีศาจยักษ์ได้ด้วยเพียงตัวคนเดียว ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เขาจะต้องโกงระบบของเกม แต่เราไม่สามารถระบุตัวตนที่แท้จริงของเขาได้ เพราะงั้นเราจึงจะต้องจับผู้คุณทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาลงโทษ แต่แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ คนโกงคนเดียว คนถูกลงโทษเป็นร้อย ทางเราต้องขออภัยคนที่ไม่ได้โกง แล้วต้องมาถูกลงโทษด้วยนะครับ แต่นี่เป็นมาตรการป้องกันการโกงเกม เราจะให้พวกคุณเล่นเกม ที่เราเตรียมไว้ด้วยกันทั้งหมดสี่เกม หากพวกคุณสามารถผ่านไปได้ พวกคุณจะได้รับชีวิตคืน แล้วถ้าเราเล่นมันไม่ผ่านล่ะ สำหรับคนที่เล่นไม่ผ่าน คุณจะถูกกำจัด และตัวตนของคุณจะถูกลบออกจากเกมทันที นี่มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าหากคุณไม่ผ่านสี่เกมนี้ คุณจะไม่สามารถกลับเข้าเล่นเกมออนไลน์พิศวงได้อีกเลย ถ้าเล่นไม่ผ่านก็ต้องถูกแบนถาวรละเนี่ย แบบนี้รับไม่ได้นะ ฉันมีเงินอยู่ในเกมต้องสี่ล้านมอคค่า จะทำแบบนี้ได้ยังไง ผู้เล่นทุกท่านไม่มีทางเลือกครับ เราถือว่าให้โอกาสพวกคุณแก้ตัวแล้ว หากคุณผ่านทั้งสี่ด่าน คุณจะได้กลับไปเล่นเกมของคุณ ฟังฟังดูก็ไม่เห็นจะต้องซีเรียสเลยก็แค่ถูกแบนออกจากเกม ฉันนี่ถูกแบนมาเป็นร้อยแล้ว นี่ไวโอเลตจ๋า รู้ใช่ไหม ว่าฉันไม่ยอมให้เธอตายในเกมนี้หรอกนะ เธอจำไอเทมแมวเก้าชีวิตที่ฉันบอกเธอได้ไหม ตอนนี้มันเหลือห้าชีวิต เรามาผูกชีวิตด้วยกันไหม เอ๋ ผูกชีวิตงั้นเหรอ คือว่าฉันไม่สามารถแบ่งชีวิตให้เธอได้ ถ้าฉันแบ่งได้ ฉันจะแบ่งให้เธอหมดเลย
ไม่ล่ะ ฉันขอเล่นของฉันเองดีกว่า
ไอการผูกชีวิตนี่มันคือยังไงอะ ก็แบบว่าเราสองคนจะมีหัวใจร่วมกัน ไวโอเลตและฉัน ต่างคนสามารถตายรวมกันได้ห้าครั้ง ถ้าเธอไม่สนใจ นายมาผูกกับฉันก็ได้นะ โอ้ แบบนี้ก็ดีไม่ใช่หรอ ทำไมเธอไม่ผูกชีวิตเอาไว้ล่ะ
เพราะถ้าหมดห้าชีวิตแล้ว หากใครคนใดคนหนึ่งตาย คนที่ผูกชีวิตก็จะต้องตายไปด้วย
โอ้ งั้นเชิญคนเดียวเลย ฉันไม่ขอผูกกับนายแล้ว เดี๋ยวตายด้วย เธอนี่มันยังดื้อเหมือนเดิมเลยนะไวโอเลต ฉันยื่นข้อเสนอดีๆให้แบบนี้ ทำไมยังปฏิเสธอีกล่ะ ทุกท่านครับเตรียมตัวเริ่มเล่นเกมที่หนึ่งได้ฉันไม่ยอมให้เธอถูกแบนหรอก ทำการผูกชีวิต
นี่ปล่อยฉันบอกให้ปล่อย
ปล่อยเธอนะเจ้าบ้าพวกเราช่วยกันดึงออกเร็ว นี่นายทำบ้าอะไรของนายเนี่ยก็ฉันอยากปกป้องเธอนะ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าชีวิตของพวกเราห้าคนถูกผูกอยู่ด้วยกันแล้ว เอาแบบนี้ก็หมายความว่าฉันก็ตายได้ห้าครั้งนะสิ
มันหมายความว่าถ้าพวกเราคนใดคนหนึ่งตายเราจะตายกันหมด
อย่าห่วงไปเลยไวโอเลตจ๋าพีพีคนนี้จะปกป้อง เอ๋ อะไรล่ะเนี่ยนี่จะให้พวกเราเล่นเกมแบบไหนกันปกติในเกมถ้าเจอพื้นที่โล่งๆแบบนี้ก็คงจะให้สู้บอสละมั้งแล้วไหนล่ะบอสนายเห็นน้องตัวโตตรงนั้นไหม บางทีนั่นอาจจะเป็นบอสของด่านนี้ก็ได้ เกมแรกที่พวกคุณจะต้องเล่นคือเกม A E I O U กติกาคือผู้เล่นสามารถขยับตัวได้ตอนที่เด็กน้อยหันหลังเท่านั้นหากเด็กน้อยเห็นใครขยับอยู่ผู้เล่นคนนั้นจะต้องถูกกำจัดทันที โอ้ ฟังดูก็ไม่น่ายากนะ พวกนายสามคนนะมาหลบหลังฉันไว้ดีกว่าเดี๋ยวเกมนี้ฉันจัดการเอง เริ่มเกมได้
A E I O U A E I O U
แค่เริ่มต้นก็มีคนถูกจัดการไปแล้วเหรอเนี่ยเมื่อกี้ฉันเองก็ยังเกือบเลย
A E I O U A E I O U
รอบนี้มีคนตายเพียบอีกแล้ว
A E I O U A E I O U
รอบนี้เอาซะเร็วเชียว ไม่ต้องห่วงพวกนายแค่เดินตามหลังฉันไว้แล้วจะล็อก แย่แล้วเจ้าพีพีนั้นตายซะแล้วเกาะแล้วไม่ผิดว่าไอ้นี่ต้องตายก่อนใครเพื่อน
A E I O U A E I O U
นี่พวกเราตอนนี้เหลือกันแค่สี่ชีวิตแล้วต้องตั้งใจกันมากกว่านี้เฮ้ยนายนะบอกไอ้นั้นเถอะ
A E I O U
อาปื บ ฝืนสิครับฝืน
A E I O U
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วพวกเราอดทนกันหน่อย ฉันว่าฉันจำเธอได้นะแม่สาวหัวม่วงต่อให้เปลี่ยนอวตารแต่ก็ยังรูปลักษณ์เหมือนเดิม
นี่นายหัวหน้าแก๊งจูราสสิกนี่นา
ฉันว่าจังหวะนี้แหละเหมาะที่จะแก้แค้นเธอถ้าฉันผลักเธอไปข้างหน้าเธอจะถูกแบนออกจากเกมนี้
อย่าทำอะไรโง่ๆนะ
ตายซะเถอะ คอมโบ ลูกถีบความเร็วแสง เอานี่เรื่องซักผ้าแล้วแหละเนี่ย โอ้ยทำแบบนั้นได้ก็ไม่บอก นี่มันหัวหน้าแก๊งจุลศิกนี่นะ จับโยนออกไปข้างนอกเลยดีไหม
A E I O U.
เย่ผ่านแล้ว แต่ว่าไอตัวภาระยังไม่ผ่านเลย พีพีทำไมเจ้านั้นไม่ยอมเดินมาละเนี่ย
A E I O U.
เฮ้ย เดี๋ยวก็หมดเวลากันพอดี รีบเดินมาเซทำไมเจ้านั้นไม่ยอมเดิน สงสัยจะกลัวจนไม่กล้าเดินละมั้งเนี่ย แต่เวลาจะหมดแล้วนะเนี่ย ถ้ายังไม่ยอมเดินมา พวกเราจะแพ้กันหมด จะกลัวอะไรเล่าเหลืองฟาก เราก็ยังเหลือต้องสี่ชีวิต
แต่ถ้าเกิดว่าพีพีฟื้นขึ้นมาด้านนอกเส้นชัยตอนหมดเวลา ก็ต้องถูกจัดการซ้ำอยู่แล้ว ต่อให้มีร้อยชีวิตยังไงก็ไม่พอ
เอาถ้าแบบนั้นเราก็ตายกันหมดนะสิ งั้นก็คงได้เล่นเกมนี้วันแรกและวันสุดท้ายละ ฉันจะต้องออกไปช่วยเขา คืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ เราตายกันหมดแน่
A E I O U A E I O U.
เอาล่ะพีพี นายเตรียมตัวนะ ฉันจะส่งนายเข้าเส้นชัยเอง
A E
คอมโบ ลูกถีบความเร็วแสง หมดเวลา ผู้เล่นที่ไม่ผ่านเข้าเส้นชัยจะต้องถูกกำจัด นี่นาย เมื่อกี้นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย ทำไมไม่ยอมเดิน เมื่อกี้แม่ฉันเรียกแป๊บเดียวเอง ทำไมอยู่ๆก็เข้าเส้นชัยแล้วล่ะ นี่นาย ออฟไลน์ตอนกำลังน้าสิ่วน้าขวานเนี่ยนะ โถเอ้ยพวกมือใหม่ ฉันรู้ว่าถ้านายไม่มีฉัน นายก็คงจะกลัวกันขี้หดละสิ แต่ฉันกลับมาแล้ว ใจเย็นๆนะ สถานการณ์ปกติ นี่นาย สงสัยไหมว่าทำไมอยู่ๆนายถึงเข้าเส้นชัยมาได้ ทั้งๆที่ออฟไลน์อยู่ แหม รู้อยู่แล้ว ต้องเป็นไวโอเลตคนสวยพาฉันมานะสิ เกมที่สอง ผู้เล่นทุกท่านจะต้องเลือกร้านอาหารที่คุณชอบ ครั้งนี้จะเป็นเกมแบบไหนล่ะเนี่ย ให้เลือกร้านอาหารด้วย มันอาจจะเป็นเกมแข่งกินหรือเปล่า ฉันเองกินไม่ค่อยเก่งด้วยนะสิ มีร้านพิซซ่า มีร้านแมคโดนัลล์ มีร้าน เค เอฟ ซี แล้วก็ร้านสตาร์บัค เราจะเลือกอันไหนกันดี ฉันว่า ฉันจะเลือกพิซซ่านะ ฉันชอบกินพิซซ่า งั้นฉันไปแมคโดนัลล์ นี่ไวโอเลต แล้วเธอจะเลือกไปไหน
ฉันว่าฉันจะไป เค เอฟ ซี
โอเค ฉันขอไป เค เอฟ ซี ด้วย นี่พวกนาย คิดอะไรกันอยู่ เกมนี้เป็นเกมแข่งกิน พวกเราควรเลือกของกินง่ายๆสิ แล้วอะไรที่ง่ายที่สุด เครื่องดื่มไง กาแฟ นี่ต้องคนฉลาดอย่างฉันนี่ เมื่อผู้เล่นเลือกร้านอาหารได้แล้ว เชิญเดินมารับแผ่นน้ำตาลไปได้เลย เอ๋ยังไงกันล่ะเนี่ย นี่มันหน้าผู้พันซันเดอร์นี่นะ ผู้เล่นจะมีเวลา สิบ นาทีในการแกะโลโก้ร้านอาหาร หากคุณทำแผ่นน้ำตาลแตก คุณจะถูกกำจัดออกทันที เวรแล้วไง ดันเลือก เค เอฟ ซี ซะด้วย ไม่ไม่เหลืองซากนายยังไม่แย่ที่สุด ใช่ แย่ที่สุดมันคือไอ้นู้น ไอ้คนฉลาด เริ่มแกะน้ำตาลได้ ต้องค่อยๆแกะ มีสมาธิ นี่ดีนะว่าฉันเลือกพิซซ่า ถ้าเลือกร้านอื่นละแย่เลย บ้าเอ้ย ถึงจะเป็นโลโก้แม็ก แต่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย คนโดนกำจัดออกไปแบบนี้ ใครมันจะมีสมาธิล่ะเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วของฉันผ่านแล้ว ฉันเองก็ผ่านแล้วเหมือนกัน เอาละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ช่วยออกทีเถอะ เย่สำเร็จผ่านจนได้ ไวโอเลตเธอก็ผ่านเหมือนกันล่ะเนี่ย ผ่านกันหมดทุกคนนั่นแหละ จะเลือกก็แต่ไอ้นั้น นั้นเอาจนได้ตายอีกแล้วอะปื๊บ ฟื้นสิครับฟื้น ผู้เล่นพีพีมีชีวิตสำรองได้ย้อนกลับไปแกะแผ่นน้ำตาลก่อนหน้าที่จะแตก ตอนนี้เหลือแค่อีกสามชีวิต พีพีนายตั้งใจหน่อยอะฟืบ ฟื้นสิครับฟื้น ฉันว่าเราได้ตายกันรอบนี้แหละ จะหมดเวลาอยู่แล้วเร็วๆเข้า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวก็จะผ่านแล้ว โถเอ้ย ตายอีกแล้วอะฟืบ คือว่าแบบนี้นะ ฉันน่ะอยากให้พวกนายตื่นเต้นกันหน่อย เลยแกล้งทำเป็นพลาด จริงๆแล้วน่ะ ฉันน่ะแกะทีเดียวก็ผ่านแล้ว เย่ผ่านสักที ทุกคนที่ผ่านเตรียมตัวเล่นเกมที่สามได้ เกมที่สามจะเป็นอะไรเนี่ย นั้นสิ เกมที่สามคือเกมหมากรุกสากล ผู้เล่นทุกคนจะแทนตัวหมากแต่ละตัว ผู้เล่นที่ตายในเกมจะถูกกำจัด แต่หากว่าทั้งทีมแพ้ ทุกคนจะต้องถูกกำจัด แย่แล้ว ฉันเป็นเบี้ยซะด้วยเกมนี้ แล้วคนที่เป็นตัวหมากแบบฉัน ใครมันจะยอมออกไปตายกันเล่า ใช่ ฉันก็ไม่ยอมเดินออกไปหรอกนะ นี่นายเป็นตัวเบี้ยนะ นายต้องเสียสละเพื่อชัยชนะสิ ฝันไปเถอะ ฉันไม่ยอมตายเพื่อใครแน่ ถ้าจะต้องมีคนตาย ก็ตายกันหมดนี่นี่แหละ เห็นด้วย ใครอยากเสียสละก็ออกไปก่อนเลย เริ่มเกมได้ นี่ไอ้พวกเบี้ย แกนะออกไป ถ้าแกไม่เดิน ฉันจะถีบแกออกไป เดี๋ยวสิ ทำไมต้องเป็นฉัน ในกรณีที่ไม่มีคนเดิน ผู้เล่นที่เป็นคิงสามารถสั่งหมากตัวอื่นให้เดินได้ งั้นก็ดีเลย ตานี้ฉันเป็นคิง ขอสั่งให้แก ออกไป หมากฝั่งเขียวถูกกิน งั้นก็ต่อไปก็ตาแก เดินแบบนี้มันก็ถูกกินฟรีนะสิ ถ้าแกรู้มากแกก็มาเล่น เอาให้ชนะด้วยนะ เหลืองศักดิ์นายเป็นบิชอป นายเดินขึ้นไปกินเจ้านั้น ได้ได้ แล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อ เฮ้ยแป๊บซี่ ขอวางกลยุทธ์ก่อน อ้อรู้แล้ว นี่มันมีวิธีชนะอยู่ นี่กิตลัตนายเดินไปแบบนั้นมันถูกแล้วเหรอ นายเป็นควีนด้วยนะ เป็นตัวสำคัญของกระดาน มันต้องลองเสี่ยงกันหน่อย แย่แล้ว กิตลัตกำลังจะถูกกิน นายรีบถอยมาเร็ว นี่เลืองศักดิ์เรายังเหลืออีกหนึ่งชีวิตนี้ ฉันหวังว่านายจะรู้นะว่าจะต้องเดินอะไร เอาเฮ้ย ทำไมไปตายโง่ๆอย่างนั้นเล่า โถ่เอ้ย เจ้าพวกมือใหม่เนี่ย เล่นหมากรุกไม่เป็นเอาซะเลย ต้องให้ฉันเดินเองดีกว่า
เลืองศักดิ์ นายรู้หรือยังว่าจะต้องเดินไปตรงไหน
เดี๋ยวนะ ขอนึกก่อน กิตลัตต้องการให้ฉันเดินไปตรงไหนกันแน่ จริงด้วย แบบนี้นี่เอง กิตลัตวางแผนไว้หมดแล้ว ลุก คิงฝั่งแดงไม่มีตาเดิน ผู้เล่นทุกคนชนะ อะปืบฝืนสิครับฝืน สุดยอดเลยกิตลัตนายนี่เล่นหมากรุกเก่งเหมือนเดิมเลยเนาะแต่ว่านะ ถ้าเป็นแผนของฉันแล้วก็จะไม่มีคนตายในเกมนี้เลยด้วยซ้ำเหลืออีกเกมเดียวเราก็ชนะกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราไม่เหลือชีวิตสำรองแล้ว ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งตายในเกมนี้ พวกเราจะต้องตายกันหมด เกมสุดท้ายมีชื่อว่าเกมสามสิบชีวิต ผู้เล่นจะต้องกดสูตรสามสิบชีวิต ใครก็ตามที่กดปุ่มถูกต้องจะได้กลับไปใช้ชีวิตดังเดิม แต่หากว่ากดผิดจะต้องถูกกำจัด แบบนี้สบายเลย จิรเมธนายจำได้นี่ แค่กดสูตรพวกเราก็รอดแล้ว จำได้จำได้ ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ แล้วก็กดสตาร์ท เอาล่ะหนูๆทั้งหลาย เพื่อใครที่ไม่รู้ พี่จะบอกสูตรให้ มันจะต้องกดขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท ผู้เล่นปิกนิกเรนเจอร์แบ็กถูกกำจัด เอา ทำไมกันล่ะเนี้ยไม่ใช่สูตรนี้หรอเฮ้ย สูตรสามสิบชีวิตมันก็สูตรนี้แหละ หรือว่าเจ้านั้นจะกดปุ่มซ้ำกันหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นสูตรสามสิบชีวิตในเกมอื่น ไม่นะ ถ้าพูดถึงสูตรโกงสามสิบชีวิต ก็มีแต่สูตรนี้สูตรเดียวแหล้วเอายังไงดี เสี่ยงกดเลยดีไหม แย่หน่อยนะที่ฉันช่วยอะไรพวกนายไม่ได้ในเกมนี้ เพราะปกติคนอย่างพีพีไม่เคยโกงเกม สูตรโกงสูตรโกงฉันเลยไม่ค่อยรู้นะ ผู้เล่นจะต้องกดสูตรสามสิบชีวิต ถ้าพูดถึงสูตรโกงสามสิบชีวิต ก็มีแต่สูตรนี้สูตรเดียวแหล้วเพราะปกติคนอย่างพีพีไม่เคยโกงเกม คุณทำการโกงเกมออนไลน์พิศวง เพราะงั้นคุณถึงถูกลงโทษ ใครก็ตามที่กดปุ่มถูกต้อง จะได้กลับไปใช้ชีวิตดังเดิม นึกออกแล้ว เกมนี้มันทำมาเพื่อลงโทษคนโกง ใครก็ตามที่โกงเกมจะถูกลงโทษ นี่นายกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เนี่ยเรื่องฝาก จีละเมตรนายลองนึกดูสิสี่เกมที่ผ่านมา มันไม่มีเกมไหนที่เราโกงได้เลย ทุกเกมมันโกงไม่ได้ เพราะงั้นเกมนี้เราจะต้องไม่โกง
แต่กติกามันบอกว่าให้เรากดสูตรนะ
กติกาบอกให้เรากดสูตรสามสิบชีวิต แต่บอกว่าใครที่กดปุ่มถูกต้องถึงจะผ่าน ความถูกต้องคือเราจะต้องไม่กดสูตร งั้นเราต้องกดปุ่มอะไรอะแค่กดปุ่มสตาร์ท เริ่มเกมโดยที่ไม่โกง ยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้ที่ได้รับโอกาสให้กลับไปเล่นเกมอีกครั้ง หวังว่าคุณจะได้รับบทเรียนในครั้งนี้ และไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เชิญเลือกจุดเกิดใหม่ของคุณได้
แล้วทำไมเราถึงไม่ได้กลับไปที่เมืองหลวงล่ะ
ตอนนี้พื้นที่เขตเมืองหลวงกำลังทำการอัปเดตใหม่นะครับ คุณไม่สามารถเข้าพื้นที่นี้ได้จนกว่าจะเสร็จ เชิญเลือกจุดเกิดใหม่
งั้นแบบนี้ก็ดีเลย เราจะได้ไม่ต้องเดินทางขึ้นรถไฟไปเขตเวทมนต์ พวกเราขอไปเขตเวทมนต์
โปรดติดตามตอนต่อไป เสื้อปิกนิกการ์ตูนตอนรับปี สองพันยี่สิบห้า มีสองลายด้วยกัน ทั้งลาย สิบสอง เดือนที่มีเดือนแต่ละเดือนเป็นภาพสุดกวน ยกตัวอย่างมกราคม กุมภาพันธ์ หมีหน้าขน และเสื้อเพื่อนสนิทสีแดงต้อนรับตรุษจีน นอกจากนี้ยังมีพวงกุญแจให้เลือกสะสมกันด้วยนะครับ สั่งได้เลยที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ หรือทักหาเพจปิกนิกการ์ตูน การ์ตูนตอนใหม่ๆ จะมาทุกวันศุกร์เวลา ห้าโมงเย็น กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ